ดูแลของบ้านเบธานีเนี่ยเราดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงนะคะรับได้50เตียงเราก็ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยในแบบองค์รวมเลยโดยที่เรารับผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่ได้จำกัดเชื้อชาติศาสนาเลยผู้ที่มาอยู่กับเราจริงๆเนี่ยก็มีทั้งคาทอลิกคริสเตียนพุทธอิสลามหลายศาสนาแต่ก็ที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นพุทธเราก็ดูแลผู้สูงอายุนี้ก็เน้นเรื่องของอาหารการกินกินให้ถูกสุขลักษณะเราก็จะมีแผนกพยาบาลที่ดูแลเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษถึงมีการประเมินด้านต่างๆทั้งหมดเลยนะคะทั้งเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกาย ในบ้านเบธานีเราก็รับผู้สูงอายุโดยที่เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะก็คือว่าใครช่วยซิสเตอร์ได้เหมือนกับว่าช่วยกันบริจาคไปนั่นแหละถ้าช่วยเหลือซิสเตอร์ในเรื่องของผ้าอ้อมเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าได้ช่วยเรามากมายละแต่ถ้ามีงบประมาณอะไรที่คิดถึงพวกซิสเตอร์ได้บ้านเบธานีได้เราก็ยินดีรับนะคะไม่ปฏิเสธสักอย่างเดียวค่ะ
ที่จะมีระบบ long term care นะครับเราก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุ แต่สิ่งที่เราขาดก็คือทำยังไงจะมีดูแลกลุ่มติดเตียง ก็เผอิญว่านโยบายของกระทรวงเข้ามา ในโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะมี ขมวดวิชา มีวิชากายเป็นสุข อันนี้เราออกแบบร่วมกับโรงพยาบาลท่าตูม สถาบันโภชนาการมหาลัยมหิดล 2 เรามาจับมือมันจะเกี่ยวกับ long term care แล้วก็คือญาติในส่วนของกลุ่ม ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุจะรู้จักวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไง ซึ่งต้องทำงานร่วมกับอาสาสมัคร 3 อยู่กับทุกช่วงวัยยังไงในหลังคาเรือนนั้นให้มีความสุข ข้อที่ 4 ให้ไม่เครียดแล้วก็มีรายได้เสริม ซึ่งเป็นปลายน้ำ
ความต้องการนะคะของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง หรือบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เนี่ย ซึ่งความต้องการที่สำคัญของเขานะคะก็คือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างเช่นคนไข้ติดเตียงนะคะเขาต้องการแพมเพิร์สนะคะแผ่นรองซับนะคะ คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะมีไม้เท้าไม้ค้ำยันนะคะ ในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยก็จะมีสุขาเคลื่อนที่ แล้วก็ในส่วนของเด็กพิการนะคะ ที่ต้องฟีดอาหารทางสายยางนะคะ เขาก็ต้องมีอาหารเสริมที่เขาจะต้องเสียงบประมาณในการซื้อตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการจัดทำ care plan จาก พี่ๆ CM แล้วก็น้องๆ CM ในพื้นที่นะคะทำให้กระบวนการดูแลของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และก็บุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ
ที่ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยอาจจะเข้าถึงทางด้านการรักษาโดยเฉพาะการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะมีปัญหาเราก็คิดว่าไม่อยากจะให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่อยากให้เขามีภาวะที่อาจจะเกิดผลร้ายแรงเช่นการสูญเสียชีวิตหรือที่มี ภาวะพิการซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยคิดว่าทำยังไงถึงจะให้เขาเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินได้ง่ายอะไรเงี้ยนะครับเราก็มาดูเกณฑ์กันช่วยกันสร้างเกณฑ์ขึ้นมาว่ากลุ่มเป้าหมายของเราจะมีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเรียกง่ายๆก็อาจจะเรียกว่านวัตกรรมไซเรนชุมชนก็ได้ เราจึงใช้งบประมาณส่วนนี้นะครับในการจัดประชุมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับระบบการดำเนินงานของเรื่องระบบไซเรนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินถ้าเกิดได้ยินเสียงไซเรนแล้วมันหมายถึงอะไร นะครับช่วยเหลืออย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับกลุ่มบุคคลนี้ควรที่จะมาพูดคุยแล้วให้ความรู้เขาหน่อยก็คือญาตินะครับ CG อสม.ทั่วไป ผู้นำชุมชนด้วยให้ชุมชนได้เฝ้าระวังดูแลช่วยกันนะครับว่าถ้าเห็นสัญญาณไฟนี้มันหมายถึงอะไรนะครับสามารถเข้าไปวิ่งเข้าไปดูได้เลยไหมนะครับ
เทศบาลเราเองเนี่ยเราดำเนินการแจกผ้าอ้อมไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วงบ 65 เนี่ยคณะกรรมการบอร์ดตำบลก็มีมตินะครับให้นะครับแจกผ้าอ้อมตามชุดสิทธิประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับนะในกลุ่มกก่อนนะครับก็คือมีทั้งหมด 24 ราย แล้วประกอบกับนะฮะในช่วงต้นนะครับกลุ่มคนไข้ทั้ง 24 รายเนี้ยอยู่ในระบบ long term care แล้วใน care plan ของเขาเนี่ยนะครับเราอนุมัติให้ดูแลในปีงบประมาณ 65 ไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับเรายังต้องมาคำนวณนะเมื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในสิทธิของคนไข้ใน care plan ของแต่ละรายเอามาวิเคราะห์เลยว่า ในงบประมาณ 6,000 บาทที่เราลงไปให้กับหน่วยบริการไปจัดบริการตาม care plan เนี่ยมันมีผ้าอ้อมอยู่ด้วยเราก็ไปดูเลยว่าผ้าอ้อมเนี่ยไปทั้งหมดกี่ชิ้นในช่วง 12 เดือนที่ให้กับคนไข้แล้วเราก็เอาไปเติมผมใช้คำว่าเติมให้ครบตามสิทธิ์ของคนไข้เนาะสรุปว่าคนไข้บางรายเนี่ยก็เติมเข้าไปแค่2ชิ้นเพราะใน long term care มันมีอยู่แล้ว
ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับมันเป็นสิ่งที่อะไรที่จับต้องได้ง่าย นะครับมีกระบวนการในพิจารณาการใช้งบประมาณ โดยมีตัวแทนของพี่น้องประชาชน ทั้งในระดับของภาคการเมืองที่เป็นผู้แทนของทางฝ่ายบริหารการเมืองสมาชิกสภานะครับแล้วก็มีโดยเฉพาะพี่น้องอสม.ซึ่งมีตัวแทนซึ่งตรงนี้การสื่อสารของเราเนี่ยทำได้ง่ายและโดยรูปแบบของการ การที่จะเขาเรียกว่ากำหนดประเภทของการใช้งบประมาณจากกองทุนเนี่ย โดยเฉพาะด้านที่2นะครับเป็นการสร้างความเข้มแข็ง ให้กับองค์กรประชาชนซึ่งตัวเนี้ยเป็นปัจจัยชี้ขาดเลยในการที่จะทำการพัฒนาอะไรก็ช่างในพื้นที่ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบหรือไม่มีส่วนร่วมโดยเฉพาะตัวเขาเองถ้าเกิดเขามีส่วนร่วมคิด ร่วมลงมือทำ โดยเฉพาะการร่วมรับผลประโยชน์เราสามารถถอดบทเรียนและให้เขาเรียนรู้
อุดหนุนเงินจากสปสช.เนี่ยตรงนี้เป็น กำลังใจที่ดีเนาะของในท้องถิ่นที่เห็นว่าสปสช.เนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้งหน่วยงานของรัฐก็ไม่ได้ทอดทิ้งคือเราช่วยเหลือกันเนาะมีงบประมาณตรงนี้มา แล้วก็มีการสร้าง บุคลากรเพื่อที่จะมารองรับการขับเคลื่อนก็คือ ส่งบุคลากรไปอบรม Care Manager เนาะส่งอสม.ซึ่งมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของสุขภาพ ไปอบรม Caregiver และตรงนี้มาสร้างเป็นเครือข่ายที่จะขับเคลื่อนงานนะคะ
ก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในของพชอ.อยู่แล้วบางส่วนนะฮะเราก็จะมีการนำประเด็นนะครับทั้ง4ประเด็นเนี่ยนะครับ ไป ประสานงานให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้นำไปเป็นทิศทางในการที่จะ ใช้นะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ ประชาชนของตัวเองในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆในการที่ องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะนำประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอเนี่ยไปเป็นเป้าหมายร่วมกันนะครับในทั้งพื้นที่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ยาก แล้วก็อันเนี้ยเราถือว่าจะเป็นต้นแบบในการที่เราจะขยายไปยังพื้นที่ตำบลอื่นๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการดูแลเรื่องของคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับที่มีปัญหาสุขภาพ
เรื่องของผู้สูงอายุเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะเจอว่าส่วนหนึ่ง มีคนที่ติดเตียงนะคะที่เราไปเยี่ยม แต่กลุ่มติดเตียงเนี่ยมันไม่ใช่ผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นวัยแรงงานที่เกิดจากอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองว่าอ๋อตรงนี้เป็นช่องว่างที่เราต้องแก้ไขปัญหาดีเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมีท้องถิ่นไหนที่มีปัญหาในกลุ่มนี้เยอะๆนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนชื่อประเด็นจากการดูแลกลุ่ม Long Term Care มาเป็นกลุ่มการดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะ เพราะมันจะครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย
ของเราเนี่ยเราก็มองว่าหนึ่งมันต้องมีสถานที่นะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีงบประมาณ แล้วก็มีคนดำเนินงาน ส่วนวิธีการนั้นเราก็ยึดระเบียบของศูนย์เนี่ยเป็นหลักในการดำเนินการ จริงๆวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น palliative แล้ว แต่ทำไมยังต้องไปดูแลเพราะเราต้องการ support ญาติก่อนที่จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยญาติจะต้องไม่รู้สึกกังวลหรือว่า คือกังวลน้อยลงแล้วก็มีเวลาที่จะ ทำให้ผู้ป่วยมีความสุขมากขึ้น กลไกหนึ่งนะครับในการดูแลผู้สูงอายุแบบ palliative เนี่ยเราจะร่วมกับ โรงพยาบาลเลยด้วยส่วนหนึ่งในการออกนิเทศติดตามนะครับเรามีภาคีเครือข่ายที่ต้องยอมรับว่าดีมากนะครับ คือมหาวิทยาลัย ขอนแก่นนะครับ เราเป็นพื้นที่ที่ดำเนินการร่วมกันกับคณะสถาปัตย์ อันนี้เราจะมีการทำเรื่องนวัตกรรม คือนวัตกรรมต่างๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่เขาสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างบนเตียงได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก สระผมขับถ่าย แล้วก็รับประทานอาหารได้บนเตียงรวมทั้งการออกกำลังกายบนเตียง นะครับ หรือคนไข้ที่สามารถ เคลื่อนไหวได้ เราก็จะใช้ลักษณะของการช่วยเหลือคนไข้โดย อาจจะทำเป็นราวจับบันไดที่บันไดหรือการเคลื่อนที่ ด้วยการใช้มือจับที่ทำให้เคลื่อนได้เร็วมากขึ้นในลักษณะที่คนไข้ที่แขนแข็งแรงแต่ขาเป็นพาราไลซ์อะไรประมาณนี้ครับ
ทุกครั้งที่ออกไปนะฮะก็มีเจ้าที่ทาง กองสาธารณสุขนะฮะร่วมกับทางเทศบาลไปตรวจพื้นที่โดยเฉพาะไปดูแลผู้สูงอายุนะครับเราถือว่าผู้สูงอายุ เป็น ผู้ที่มีความสำคัญ ที่ เราต้องดูแล
ก็จากที่เราลงพื้นที่นะคะเราก็ได้เห็นปัญหาของผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลวังศาลานะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้พิการนะคะทางท่านนายกก็มีความใส่ใจนะคะที่จะดำเนินการนะคะนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขปัญหา
อสม.นี่ถือว่าเป็นผู้ที่ เราหยิบยกก็ เป็นคนที่สำคัญนะฮะที่ต้องเป็นคนนำร่องนะฮะรู้ข้อมูลข่าวสารว่าหมู่บ้านนี้ มีความต้องการอะไรปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรอันนี้ถือว่าอสม.ช่วยงานนี้ ได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
โรงพยาบาลสังฆราชนะคะเขาจะส่งพยาบาลวิชาชีพนะคะลงพื้นที่มาดูแลเราตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจนะคะผู้สูงอายุหรือตรวจเด็กตรวจฟันทำฟันนะคะสถานีอนามัยนะคะก็จะมีพยาบาลนะคะของเรานะคะก็คือจะทำงานร่วมกันก็คือลงพื้นที่ร่วมกันนะคะเมื่อเราไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะเราก็จะมีพยาบาลวิชาชีพลงไปด้วยนะคะแล้วก็จะมี นักกายภาพบำบัดค่ะลงไปทำกายภาพบำบัดแล้วก็คอยสอนวิธีการ ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะถึงบ้านค่ะและสอนว่าในการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันสมควรจะทำยังไง
เดือนก็หมดไปค่าแพมเพิร์สเยอะเหมือนกันจ้ะ แล้วก็เวลากลางคืนก็เปลี่ยนคืนก็ไล่ตัว คืนเขาชีบ่อย เปลี่ยนไล่ตัวเลย
ไปซื้อที่ร้าน490 4 โมงเปลี่ยนทีนึง แล้วก็กลางคืนก็เที่ยงคืน
สวัสดีค่ะยายสวัสดีจ้าจำได้ไหมคะ แพมเพิร์สที่ใช้อยู่เนี่ย พอไหม
ไม่พอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
แพมเพิร์สพอใช้ไหม
ไม่พอ
ไม่พอเดี๋ยวจะติดต่อหมอเอามาให้ค่ะ
จ้ะ
ใช่ชื่อคนไข้ใช่ไหม
ใช่
ที่รับแพมเพิร์สเนาะ
ใช่ค่ะ
มีกี่คนนะพี่
ของพี่3 คน แต่ก็คือตอนนี้ ADL เขาเท่ากับ0เลย
ก็เป็นการแบ่งเบาภาระไปเนาะ
แต่เขาก็ยังแบ่งปันให้นะเขาบอกเขาเหลือใช้เขาเอาไปให้ที่บ้าน
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้มาเยี่ยมนะคะเอาแพมเพิร์สมาให้ค่ะ
เอาไปเพิ่มมาให้เพิ่มครับ
ขอบพระคุณ
ครับครับ
ป้าชวีเอาแพมเพิร์สมาให้ค่ะ
แพมเพิร์สนี่ใช้วันละกี่ชิ้นนะคะ
ไม่แน่ครับบางทีก็2-3 ชิ้นจริงๆครับ
ขอบคุณพวกอสม.อนามัยที่มาดูแลของน้องชายทุกๆครั้งที่มาเนี้ยช่วยอุดหนุนช่วยดูแล แพมเพิร์สพวกไอ้ของใช้ในนี้ก็ดีมาก ขอบคุณสปสช.ที่มาช่วยดูแลแพมเพิร์สให้คนป่วยติดเตียง <laughs>
ขอบคุณหมอขอบคุณอนายกและก็อสม.
สาธุครับสาธุสาธุสาธุครับครับ
การให้ได้รับผ้าอ้อมเนี่ยเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของเขาว่าปกติเขาต้องเสียค่อนข้างเยอะ การที่ได้รับผ้าอ้อมก็เป็นของขวัญเหมือนของขวัญให้กับ ทางบ้านเขาให้กับผู้สูงอายุ ว่าต้องดีจังเลยมีคนมาดูแลให้ตรงนี้